แล้วก็พ่อเอที่รู้ใช่ไหมคะอ่านะคะอ่ะแล้วก็นะคะนี่นี่คือความน่ารักของเต้าหยองนะคะที่ทาง ไอ คิว Sport ของเรานะคะจัดหนักจัดเต็มให้พ่อยกแม่ยกนะคะแฟนคลับของน้องเต้าหยองของเราได้มาร่วมสนุกกันนั่นเองค่ะ โอเคนะคะทำไมทุกคนถึงรักเต้าหยองขนาดนี้นะคะเดี๋ยวผู้บริหารยังคงยืนด้านข้างศิลปินก่อนนะคะพร้อมกันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารจากนะคะเสริมไทยคอมเพล็กซ์ของเราค่ะเรียนเชิญคุณอภิรักษ์อรัญแสงนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการเสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามปรบมือดังๆให้กับท่านค่ะพร้อมกันนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณสุจิตราพรอุปแสงนะคะผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามปรบมือดังๆให้กับท่านด้วยค่ะ บันทึกภาพร่วมกันนะคะทีมผู้บริหารนะคะของห้างร่วมกันกับผู้บริหารแบรนด์นะคะ สวยงามนะคะขอกดไลค์หน่อยค่ะขอกดไลค์นะคะกดไลค์หน่อยค่ะ ขอ mini heart ด้วยนะคะขอ mini heart ถ่ายรูปกับเต้าหยองทั้งทีขอแบบเซตน่ารักน่ารักจิ้มแกะหยิกแก้มได้ไหมคะตัวสีที่แก้มอ่า <laughs> น่ารักนะคะ โอเคนะคะยังทุกทุกท่านยังอยู่ที่เดิมก่อนนะคะแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆทีมงาน ไอ คิว Sport มหาสารคามนะคะเชิญเลยค่ะขึ้นถ่ายภาพร่วมกันนะคะด้านบนเวทีค่ะพี่ๆทีมงาน ไอ คิว Sport นะคะเรียนเชิญเลย พี่ๆบอกขายของอยู่นะคะ โอเคนะคะทุกทุกท่านค่ะนี่คือนะคะผู้บริหารของ ไอ คิว Sport แล้วก็ผู้บริหารของเสริมไทยปรบมือดังให้กับทุกท่านหน่อยค่ะเอ๊ะลืมลืมอีกหนึ่งท่านขออนุญาตเรียนเชิญพ่อเอ๊ะนะคะพ่อเอ๊ะขาขึ้นมาถ่ายภาพด้านบนเวทีนะคะร่วมกันกับลูกชายแล้วก็ทีมผู้บริหารของเรานะคะทุกท่านปรบมือดังๆต้อนรับพ่อเอ๊ะหน่อยค่ะ ต้องบอกว่าพ่อเป็นพ่อที่น่ารักมากๆพาลูกมาออกงานที่นี่พ่อมาถึงปุ๊บพ่อเดินมาเลือกซื้อรองเท้า ไอ คิว Sport ก่อนเลยอันดับแรกนะคะ คุณพ่อน่ารักมากๆเลยนะคะทางเสริมไทยนะคะแล้วก็ทางแบรนด์ ไอ คิว Sport ของเราต้องขอบพระคุณพ่อเอ๊ะแห่งระเบียบวาทศิลป์เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ได้พาน้องเต้าหยองนะคะได้มาร่วมงานกันในครั้งนี้นะคะซึ่งเป็นที่ประทับใจมากๆเลยค่ะแล้วก็อีกหนึ่งซีนขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันกับทุกคนนะคะขออนุญาตทุกท่านเดินหน้ามาแล้วก็หันหน้าเข้าหาเวทีนะคะพ่อยกแม่ยกจ๋าเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยค่ะเรามาถ่ายรูปกันกับน้องเต้าหยองนะคะพ่อยกแม่ยกมาเลย โอเคอ่ะผู้บริหารบอกสะดวกนะคะอ่ะมาเลยงั้นเรามานั่งถ่ายรูปกันนะคะทุกคนมาเลยจ้ะแม่แม่จ๋า ท่านต่อไปนะคะ ท่านต่อไปคุณชัย น่าจะนามสกุลแสงจันทราแสงจันทรคุณชัยคุณชัยนาทคุณชัยคุณชัยนะคะคุณชัยอ่านไม่ถูกยังไงขออภัยด้วยท่านต่อไปคุณกนกวรรณชัยชาญค่ะคุณกนกวรรณชัยชาญนะคะท่านต่อไปคุณธนชาตินะคะท่านต่อไปนะคะ ท่านต่อไปคุณนิรุชาค่ะคุณนิรุชาท่านต่อไปคุณบังออนนะคะคุณบังออนค่ะ ท่านต่อไปนะคะคุณยุพินค่ะ ท่านต่อไปคุณนงนุชค่ะ ท่านต่อไปนะคะคุณสุวลีค่ะ ท่านต่อไปนะคะลูกค้าได้ยินชื่อแล้วมาเลยนะคุณสกุลรัตน์ค่ะ คุณสกุลรัตน์นะคะท่านถัดไปค่ะคุณ คุณพันธ์นะคะคุณพันธ์แสงจันทร์นะคะ ท่านต่อไปค่ะคุณเฉวียนหานฤทัยค่ะ ท่านต่อไปนะคะแม่หนิงวัดคุ้มค่ะคุ้มวัดนะคะ <laughs> ขอขอ ขออภัยนะคะคุณแม่ขาตามันไปเร็วกว่านะคะอ่าท่านต่อไปนะคะคุณบารมีค่ะคุณบารมี ท่านต่อไปนะแม่นะแม่เพนค่ะแม่เพน ท่านต่อไปนะคะคุณแม่สุนันทาค่ะ ท่านต่อไปนะคะคุณนุจรีค่ะ ท่านต่อไปค่ะคุณวาสนาค่ะ ท่านต่อไปคุณเพนนะคะคุณเพนยาสุนทรและท่านสุดท้ายเรียนเชิญนะคะคุณมยุรีปวนานะคะเรียนเชิญนะคะลูกค้าที่นะคะซื้อสินค้ากับ ไอ คิว Sport ของเราขึ้นทำการบันทึกภาพนะคะร่วมกันกับศิลปินสุด Exclusive นะคะวันนี้เต้าหยองระเบียบวาทศิลป์นะคะมอบทั้งโชว์สุดพิเศษมอบทั้งความน่ารักนะคะให้กับแม่ๆด้านหน้าเวทีนะคะไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไม เอฟ ซี ถึงเยอะขนาดนี้ทำไม เอฟ ซี ต้องตามมาตั้งแต่โคราชทำไม เอฟ ซี ต้องมาจากอำนาจเจริญวันนี้เข้าใจแล้วนะคะเพราะว่าน้องน่ารักแบบนี้นี่เองค่ะ
เอ๋มา
แม่แม่จ๋าถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับนะคะ เอฟ ซี ของเต้าหยองนะคะเดี๋ยวเต้าหยองจะมีการมอบโปสเตอร์พร้อมกับลายเซ็นให้กับแม่ๆด้วยเราจะเจอกันนะคะแม่ๆขึ้นบันไดเลื่อนไปแล้วยืนรออยู่โซนนี้ได้เลยนะคะ ไอ คิว Sport ของเรานะคะขึ้นบันไดเลื่อนไปปุ๊บซ้ายมือยืนรอด้านหน้านะคะด้านหน้าช็อปของ ไอ คิว Sport ของเรานะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่พาแม่ๆไปนะคะที่ห้องรับรองเพื่อที่จะไปเอาโปสเตอร์พร้อมกับลายเซ็นของเต้าหยองแบบสดๆนะจ๊ะแม่จ๊ะนะคะอย่าเพิ่งกลับนะนะคะอยู่ให้กำลังใจลูกจนจบงานก่อนได้นะคะนี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสุดพิเศษค่ะที่วันนี้นะคะทาง ไอ คิว Sport ของเรามอบความพิเศษให้กับคุณลูกค้านั่นเองค่ะและนอกจากนั้นนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้เรามีนาทีทองนาทีถูกด้วยเป็นช่วงนาทีทองที่หลายๆคนรอคอยมาถึงแล้วค่ะโซนด้านนี้นะคะลูกค้า ด้านหน้าดิฉันเลยค่ะด้านหลังของทุกท่านวันนี้นะคะมีโปรโมชั่นสินค้านาทีทองค่ะเนี่ยใครที่กำลังเล็งรองเท้าคุณภาพดีราคาจับต้องได้นะคะวันนี้ ไอ คิว Sport จัดโปรแรงนาทีทองสุดปังค่ะโปรลดราคานะคะวันนี้วันเดียวด้วยเป็นการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ในรอบปีนะคะพลาดรอบนี้ต้องรออีกหลายเดือนเลยทีเดียวค่ะนะคะซึ่งวันนี้ค่ะนะคะรองเท้าราคาพิเศษเริ่มต้นที่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นแต่เดี๋ยวก่อนยังค่ะนะคะสามร้อยเก้าสิบก็ไม่ขายนะคะวันนี้ซื้อตอนนี้ลดราคาพิเศษเหลือคู่ละสองร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะมีป้ายเซลล์ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะป้ายเซลล์สีแดงสองแปดเก้าอยู่ตรงกระบะนั้นนะคะลูกค้าอุดหนุนกันได้นะคะลูกค้าไปเลือกกันได้เลยค่ะเรียกได้ว่าราคานี้หาไม่ได้จริงๆนะคะจะซื้อใส่เองก็ฟินหรือว่าจะชวนเพื่อนชวนแฟนมาใส่คู่กันก็เก๋ค่ะแถมพิเศษเข้าไปอีกนะคะลูกค้าค่ะ เมื่อคุณลูกค้าซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน บาทรับทันทีถุงเท้ากันลื่นหนึ่งชิ้นมูลค่าเก้าสิบเก้าบาทค่ะแมชกันให้ครบนะคะทั้งรองเท้าถุงเท้าเดินก็วิ่งนะคะเดินก็เท่วิ่งก็สบายไม่ต้องกลัวลื่นนะคะบอกเลยว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดของดีของเด็ดมีมาแค่ช่วงนาทีทองเท่านั้นนะคะใครอยู่ใกล้นะคะใครอยู่โซนนี้รีบพุ่งตัวไปด่วนค่ะนะคะกับนาทีทองของ ไอ คิว Sport ของเรานะคะปกตินะคะเซลล์เซลล์แล้วนะสามร้อยเก้าสิบนะคะแต่วันนี้เซลล์ยิ่งกว่าค่ะนะคะเอาไปเลยลูกค้าทุกคู่ราคาสองร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะใส่ได้ทั้งคุณสุภาพบุรุษแล้วก็คุณสุภาพสตรีนะคะผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะคะมีคละกันหลายรุ่นนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้สินค้านาทีทองลดราคาสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลดราคาสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจ๋า ลดราคาสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยนะคะ สวยมากหล่อมากนะคะ เดี๋ยวเต้าหยองจะขึ้นไปข้างบนนะแม่ๆนะเจอกันด้านหน้าเจอกันด้านหน้าช็อป ไอ คิว Sport ตรงนี้นะขึ้นบันไดเลื่อนไปเลี้ยวซ้ายนะคะขึ้นบันไดไปเอาโปสเตอร์แล้วก็ลายเซ็นเต้าหยองกันแม่ไปเอาโปสเตอร์แล้วก็ลายเซ็นน้องเต้าหยองกันนะคะ วันนี้นะคะ